สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่คือเก่าพี่น้อง วันนี้เฮามากินพันข้าวปุ้นเนาะ ได้หมูได้กุ้งได้และแจ่วหวานเนาะ กับแจ่วธรรมดาพร้อม แล้วก็มีข้าวปุ้น แล้วก็มีผักนำเนาะ หลายอย่าง สาวแหม่มลงตลาดมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายตอนลงเนาะทุกคนเนาะ
สบายดี
ถ่ายตอนกินอย่างเดียวเลย
รันสลวน
สาวแหม่ม มา มา
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ เอาแบบเรียวๆเลยเนาะทุกคนเนาะ มา
จ้า โดย อยาก
กินนำกันแซ่บ
ๆ เอาอยากเข้า
นี่แหละ เอาแล้วนะ นี่ข้าวนั่งตรงนี้
ไป
มา มา แซ่บๆกันเด้อ แซ่บนำบ่าวสีเทียนเด้อ
บ่าวสีเผิง
มันกินอะไรแหละอันนี้ บ่ให้เว้าเรื่องพัน เอาเว้าเรื่องว่า
โ
อ้ แกง
อ๋อ ผัก โอ้
สด
แบบใหญ่ แล้วก็ใช้ไปและถั่วของลูก ถั่วก็ทำแล้วก็มั่วเนาะ
ลองครับ
เนี่ย
ผมว่า ก็ลงกระชออยู่
คืออยาก
ทำกระสวน
ผักเลย
เอาลงนะ
เปิดคลิปแล้วก็ยองเลยครับ เปิดปุ๊บกินปั๊บ
โอ้ เลิกงานหิว
เลิกงานมาเนาะ กินข้าวแลง บ่าวหยองบ่อยากสำบายปานใด ผมบอกกระโต กินข้าวแล้ว แล้วก็สิกินยาเลยเนาะ พักผ่อนเนาะ เบิ่นลุยงานต่ออีก พรุ่งนี้ลุยงานต่อ
พูดแล้ว เหนียวติดตัวแจ่วนะ อ่ะ
ครับเลย
เดี๋ยวขอกินแต่หมู
กิน
อยากไปกิน
บ่เอา
แม่บ่ได้มาหาเลาะหาไก่ตามห้างอีกบ่ หาเลาะหลายๆ หัวเข่าอ่อนเมื่อไหร่นะ เนาะ หัวเข่าอ่อนเมื่อไหร่ เลาะหลาย ย่างดุหลาย <laughs> หัวเข่าอ่อน
ลง
ลง ບັກຫຼົງ.
ທຳແນມມັນເບິດແລ້ວ. ກິນເປັນບໍ່ຫຼົງເນາະ ຕີພັນໄດ້ໄໝ?
ແລ້ວຫົວມັນນີ້ ລົງ ລົງ ພີ່ລົງ ໄປກິນຫົວກຸ້ງມາລົງ.
ຍຸບຫຍານີ້ມັນຂາດຄັກ.
ເຂົ້າທ່າຢູ່ ແຊບ.
ແຊບມາກ.
ແຊບຄັກ ເບິ່ງຢ່າມາເບິ່ງໄກໆ ມາ ມາ.
ຄັບ.
ແຕກ.
ກິນເລີຍ.
ຈະເປັນຫຍັງ ໝໍນີ້ກ້ອງ. ໃຫ້ເບິ່ງ.
ຊີມ ຊີມກຸ້ງ.
ຄັບ ຄັບ.
ຕັກນ້ຳໃສ່ໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ? ເບິ່ງນຳແມ່.
ຕັກເອົາເລີຍ.
ໄດ້ບໍ່?
ຄືຊິເຂົ້າ
ບໍ່ຍອມ ບໍ່ຢາກສະບາຍປານໃດ ບໍ່ສະບາຍເນາະ. ທຳໄມເປັນລະ?
ທ່ຽວຮ້ອນ ທ່ຽວໜາວ ທ່ຽວມືດ. ລ້ວນ ລ້ວນເອົາມັນຊິມັນບໍ່?
ບໍ່
ແຊບເນາະ ມັນເຍືອບ.
ກຸ້ງໂຕໃຫຍ່ ໂຕບໍ່ແຊບ ໂລ 200 ເຫຼືອ ກຸ້ງໂຕໃຫຍ່.
ໂຕໃຫຍ່ຫົວແຂງໆ ຮະ.
ບໍ່ ກຸ້ງແບບນີ້ແຕ່ໂຕໃຫຍ່ ບັດເລະໝົດລະ ໂລ 200.
ນີ້ເດ້.
ນີ້ໆ ເປັນກຸ້ງ.
ເອີ ແລ້ວ
ບໍ່
ປູລົງຫັ້ນບໍ່?
ປູລົງນະ.
ຂວດ ຄົນ ໄດ້ຢູ່
ຄົນ.
ດຽວໄປແຫ່.
ນີ້ລະ ຕອນມາຮູ້ນ້ຳจิ้ມເຜັດ
ນ້ຳຈິ້ມມັນບໍ່ໄດ້ແບບ
ພາດແຮງເລີຍ.
ໜ້ອຍ
ຈະໜ້ອຍມາກນະ ຢູ່ບ້ານແບບ
ແຕ່ເຮັດກິນ
ເມື່ອເຮັດກິນແບບນີ້ເນາະ ເມື່ອເນາະ
ບໍ່ແບບນີ້ເວີຍ
ເນາະ ເມື່ອເຮັດແບບນີ້ກິນເນາະ.
ເຮັດຂາຍກໍໄດ້ ເຈົ້າຕ້ອງສັ່ງເອົາເປັນຊຸດ ຕ້ອງເຮັດຢ່າງນີ້ນະ ຊອຍມັນຈະບາງ ກຸ້ງຫ້າຫົກໂຕ.
โอ้กินขนาดลง
เขาต้องเปิดร้านเขาเปิดเบิดกับร้านแนวอื่นกันเปิดร้านพันกระปุก
เมี่ยงบ่
หอมเมียงอย่างเดียวแล้ว
เอาแบบ
ปิ่ง
เอาอันนั้นบ่
เผาปลานิ่น โดยติดโต
เรียกเป็นไงคนยังบ่มีคน
หน่อยหานไผ่ของพุงแล้วก็ขี่ออกไปหนังกิน
กู
เศรษฐกิจกลับมาได้ค่ะเศรษฐกิจแบบนี้ก็เศร้า ไปอยู่ซื่อๆเว้ยคิดครึ่งนึงแล้วล่ะ ไปลงทุนค้าขายบ่ได้
ตุกมาอยู่ตุก มีเสียงดัง
จวบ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 ว่าเวลายำ
โอ้มักขนาด
แบบนั้นเลยค่ะ
เบิ้ง
ไปห้างเด้อ
ลองมาก่อนบางเทื่อมืออื่นเช้าแลนฮันมึงก็มีนะ
ยำผัก
บ่สบายดิ มื้อเช้าลูกแลนก็มีได้เบิ้ง
หยองต้องกินผักเยอะๆหยองไม่เคยกินผักเลย
เออ ได้แล้ว
กินแต่ซีน
กินแต่เนื้อ
ตายแล้ว กินแต่เนื้อ
เนื้อโดยเฉพาะเนื้อดิบนะ
ซอยจุว่ามัก
ตับตับจนแบบ <laughs> ถึงชั้นก็ยังกินนะ
ซอยจุ
โอ้
อร่อย แซ่บ
โอ้โห
ว้าโต อิหยังอันนี้ มันอยู่ข่าวป่าได้บ่เนี่ย อืม อืม
กินขนาดเลย
อืม ลองมันหมักกุ้ง
เลือดวัวแล้วมันออก แหกขอบ
เนาะ ไม่เอา เบอร์กินพันกับปุ่นประมาณ2 ปีเนาะ
ทำไม
ประมาณ2 ปีแหละ
จัง จังเลย
ก็ลืม
มาขอบคุณด้วย
มันจำบ่ได้
กินเขาคือเก้า
2 ปีแหละ อืมครับ
กินไป
อาหารรส ลองเอา แมวนี่กินหกเลย
หมัก
ไปอยู่ร้านหุ่นละร้านกุ้ง ร้านเขาเฮ็ดกับเขาว หัวกินผมมันจนเบื่อแล้ว
บ่ต้องปอก สดโลด
บอกยังไงมันตัวหักไม่ใช่
ไม่อยู่ห้อง
บ่ดังไหมเจ้า
ดัง
บริการแพทย์ตัว
เอ้า
อืม ครับ
มีมากระหล่ำ รักอันนี้มันยำสลัดนะ
ถึงใจขนาดนั้น ถึงใจทำแหม่มขนาด เมื่อแล้วบ่เคยจะซอย สักบาทจะถึงหมู
คือเก่าบ่
79 บาท
มา
ถึงอยู่เนาะ เบิดเอาว่าเบิดว่า200ปลายไปแล้วเนาะ
คำ
คือถูกแน่ ขาบในช่อง100ปลายกว่าบาท ฝากพ่อแม่แม่เบิ่งคลิปโฆษณาให้บ่ยองหน่อยเด้อทุกคน
เดี๋ยวสิซื้อหมูสลามมากิน
มันบ่มี เงินซื้อ แนวมาเฮ็ดคลิปได้ก็บ่ได้ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาเบิ่ง คลิปของเฮาหน่อยเด้อ
ได้ย้อนโฆษณาเอาบ่ได้ ได้ย้อนหยัง
ได้ยังยอดโฆษณาแหละ
คันบ่กดข้ามก็ได้
เอ ประกับตาตีแล้วนะครับโซน
อ๋อ
เอาเลย อ่ะ
พอเราลงเราก็ต้องกินเดี๋ยวที่เมา
อืม
หักแตกหักแตกตื่นขึ้นมาไอ้กอบ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ครับว่าแม่นได้พ่อใหญ่หลังเอ็ด
แล้วคาดเสียง
ไอ้ก๊อฟเกาลิงยื่นน้ำลายน้ำเอือกเอือก
แล้วมีเสียงเหรอ
ไอ้ก๊อฟเกาลิงเห็นคลิป ลุงกับป่ากิน ยื่นน้ำลายน้ำเอือกเอือก
ยังเบาไม่ผมนี่ ทำไมโทรศัพท์
เป็นได้เนาะทางนั้นได้ยังกินแรกเนาะ คอมเมนต์ พูดคุยกันหน่อยเด้อทุกคน กินน้ำเปล่าไปน้ำ
เอาลงหัวสุดท้าย
ถ่ายเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะ
มึงอย่าไป
การใช้ชีวิต
มึงอย่าไปเอาออกคืนเด้อ
หนึ่งวันของแรงงานลาวอยู่ไทย คือรอดไปอีกหนึ่งคาบแล้วก็หนึ่งวันเนาะ การอยู่การกินของเฮา คืออาหารดีเลยมื้อนี้ สาวแหม่มเลี้ยง คือเก่า คือเก่า อาหารดีคัก เอามาขาวว่า แล้วถึงลมก็ละเอ็มละ อยู่ละ เอ็มแล้วครับ เก็บกระดูกกระดิก แม่ไม่ลืมมาเขาใช่ไหม ไม่ลืมมาเขาเลย อิ่มเลยทุกคนเลย
มาเพื่อถ้วย
เมียสิปิดคลิปแล้วบาดนี้
สองถ้วย
เอาแล้วเนาะทุกคนเนาะ สิถ่ายเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะ นี่ เบิ่ง ถ่ายเบิ่ง เนี่ย ถ่ายเบิ่งประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ กินกับสาวแหม่ม เอาแล้วนะ เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งประมาณนี้แหละ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปในเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ
สบายดี